สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การสรุปผลนะครับสำหรับ NXT Takeover Stand and Deliver นะครับในวันที่ 7 เมษายน ปี 2021 วันนี้เนี่ยก็เป็นบทสรุปประจำปีเทียบเท่ากับ WrestleMania ของ WWE Raw และก็ SmackDown วันนี้มีคู่ทั้งหมด 5 คู่ ถ้ารวม Kick Off ด้วยก็จะเป็น 6 คู่นะฮะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คู่แรกนะครับเป็น Kick Off โทนี่สตอมครับเจอกับโซอี้สตาร์กนะครับซึ่งในแมตช์นี้เนี่ยโซอี้สตาร์กสามารถเอาชนะไปได้ หลังจาก Kick Off จบลงนะครับก็เข้าสู่รายการหลักกันเลยนะฮะคู่แรกนะครับผมเป็นพี่ดันกับคุชิดะเนื้อเรื่องของคู่นี้นะครับในด้านของพี่ดันเนี่ยก่อนหน้านี้พี่ดันนะครับได้ออกมาประกาศหาคู่ต่อสู้ที่คิดว่าจะเอาชนะเขาได้นะครับผมโดยการเปิด Open Challenge มาแล้ว แต่ว่าไม่มีใครเนี่ยเข้ามาต่อกรกับพี่ดันเลยสักคนเดียวใน NXT ก่อนหน้านี้นะครับพี่ดันก็ยังคงเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เรื่อยมานะครับผมในด้านของคุชิดะเนี่ยหลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับจอห์นนี่กากาโน่นะครับจนพลาดในการชิงแชมป์นอร์ทอเมริกาไปแล้วนะครับก็ได้เข้าร่วมใน Battle Royale เพื่อหาผู้ท้าชิงแชมป์นอร์ทอเมริกาในคืนที่ 2 ของ NXT Stand and Deliver นะครับผมซึ่งในการต่อสู้ใน Battle Royale เนี่ยคุชิดะได้เจอพี่ดันครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยมีปากเสียงกันก่อนที่จะขึ้นแมตช์ใน Battle Royale ดังนั้นเนี่ยเมื่อ Battle Royale ทั้งคู่เจอกันทั้งคู่ก็ซัดกันนะครับจนตกเวทีลงไปทั้งคู่นะครับหลังจากที่ทั้งคู่ตกลงมาบนเวทีแล้วเนี่ยทาง NXT นะครับก็ประกาศให้ทั้งคู่เจอกันในแมตช์นี้นะครับผมโดยในคู่แรกนะครับพี่ดันกับคุชิดะเนี่ยพี่ดันสามารถเอาชนะคุชิดะไปได้ คู่ที่2 Gauntlet Match นะครับหาผู้ท้าชิงอันดับ 1 แชมป์ NXT North America เพื่อไปสู้กับจอห์นนี่กากาโน่ในคืนที่ 2 ในแมตช์นี้เนี่ยกติกาในแมตช์ก็จะมี1นะครับลีโอลัฟกับอิซายาสกอตเป็นคู่แรกนะครับที่จะเจอกัน และในทุกๆ 3 นาทีเนี่ยนักมวยปล้ำคนต่อไปก็จะออกมา การชนะในแมตช์นี้นะครับจะเกิดขึ้นด้วยการที่ยอมแพ้หรือถูกจับกดเท่านั้นนะครับและคนสุดท้ายที่ยืนอยู่นะครับหรือว่าผู้ชนะเนี่ยจะได้เจอกับจอห์นนี่กากาโน่เพื่อชิงแชมป์ NXT North America ในคืนที่ 2 นะครับผมโดยแมตช์นี้เนี่ยลำดับการเข้าร่วมแมตช์นะครับจะเป็นลีออลัฟกับอิซายาสกอตก่อน 2 คนนะครับหลังจากนั้นตามมาด้วยบอสซันรีดครับคาเมรอนเกรมเด็กเตอร์ลูมิสแล้วก็ LA Knight นะครับผมลำดับในการถูกกดออกนะครับลีโอลัฟถูกกดออกเป็นคนแรก ตามมาด้วยเด็กสเตอร์ลูมิส LA Knight คาเมรอนเกมแล้วก็อิซายาสกอตทำให้บอสซันรีดเนี่ยเป็นผู้ท้าชิงในคืนพรุ่งนี้ โดยที่มีจอห์นนี่กากาโน่นะครับเปิดตัวออกมาท้าทายหลังแมตช์นะครับผมคู่ที่3โทมัสโซแชมบ้าแล้วก็วอเตอร์นะครับเพื่อแชมป์ NXT UK เรื่องราวของคู่นี้นะครับเริ่มตั้งแต่ที่วอลเตอร์เนี่ยกลับมาใน NXT นะครับผมแล้วก็เข้ามารวมตัวกลุ่มกับ Imperium นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มลอบทำร้ายแชมบ้าจนเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะครับและจบด้วยการที่แชมบ้าเนี่ยขอท้าชิงแชมป์จากวอลเตอร์ในครั้งนี้ แต่สุดท้ายนะครับวอลเตอร์สามารถเอาชนะและป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ นะครับผมภาพตัดกลับมาหลังฉากนะครับบรอนสันรีดให้สัมภาษณ์ความรู้สึกที่จะได้ชิงแชมป์ NXT North America Champion ในคืนพรุ่งนี้นะครับบรอนสันรีดบอกว่าผมรู้สึกดีใจมาก ผมใช้เวลา 14 ปีในการทำงานอย่างหนัก เพราะงั้นเนี่ยพรุ่งนี้ผมจะจัดการจอห์นนี่กากาโนลงซะ จอห์นนี่กากาโนก็เดินเข้ามาในฉากนะครับจอห์นนี่กากาโนบอกว่า 14 ปีที่ฝันเป็นจริง ยินดีด้วยนะเพื่อน นายมี Take Over Moment เป็นของตัวเองแล้ว แต่พรุ่งนี้เนี่ยมันคือเรื่องจริง เมื่อนายขึ้นเวทีฉันจะจัดการนาย ในคืนพรุ่งนี้มันจะเป็นแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของนาย นายควรจะเติมแก๊สให้พลังงานของนายเต็มนะ เพราะว่าฉันพร้อมมากในตอนนี้ Enjoy กับชัยชนะในคืนนี้ซะ เพราะพรุ่งนี้เรื่องราวของนายจะเปลี่ยนไป นะครับผมคู่ที่ 4 หาแชมป์ NXT Tag Team Championship คู่ใหม่นะครับ ประกอบไปด้วย MSK Legado del Fantasma แล้วก็ Grizzled Young Veterans นะฮะ เรื่องราวของการหาแชมป์คู่ใหม่เนี่ยเริ่มจาก NXT Tag Team Champion คู่เก่าอย่าง Danny Burch กับ Oney Lorcan นะครับต้องสละแชมป์เนื่องจาก Danny Burch เนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ นะครับทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องสละแชมป์จึงเกิดเป็นแมตช์สามเศร้าชิง NXT Tag Team Champion นี้ขึ้นมานะครับผมสำหรับผู้ชนะเนี่ยก็คือ MSK สามารถเอาชนะ Legado del Fantasma แล้วก็ Grizzled Young Veterans ไปได้ จนกลายเป็นแชมป์คู่ใหม่ นะครับผมคู่ที่5 อิโอชิไลกับราคิวกอสเลสนะครับเนื้อเรื่องของคู่นี้เนี่ยหลังจากที่อิโอชิไลนะครับสามารถเอาชนะโทนี่สตอมไปได้อิโอชิไลก็เข้ามาท้าทายกับราคิวกอสเลสนะครับว่าอยากที่จะจัดการเธอซะ ราคิวกอสเลสก็รับคำท้าโดยที่ไม่มีข้อโต้แย้งนะครับซึ่งใน 2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ทั้งคู่นะครับได้สู้กันในแบบแท็กทีมนะครับซึ่งราคิวกอสเลสเนี่ยจับคู่กับดาโคตะไคนะครับสู้กับอิโอชิไลแล้วก็โซอีสตาร์ค ซึ่งราคิวกอสเลสแล้วก็ดาโคตะไคเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ นะครับผมหลังจบแมตช์เนี่ยราคิวกอสเลสกับอิโอชิไลนะครับก็ได้ต่อสู้กันเล็กน้อยจนสุดท้ายเนี่ยราคิวกอสเลสจับอิโอชิไลฟาดไปกับโต๊ะผู้บรรยาย นะครับผมในสัปดาห์ต่อมาเนี่ยอิโอชิไลก็ไล่ชกราคิวกอสเลสทั้งคืนนะครับโดนทั้งสวนอัดกลับไปบ้างนะครับโดนทั้งเหวี่ยงอัดกับที่กั้นคนดูโดนทั้งเหวี่ยงอัดทะลุกำแพงออกไปนะครับแต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ยอิโอชิไลก็สามารถเอาคืนราคิวกอสเลสได้ นะครับจนถึงตอนนี้นะครับทั้งคู่ต้องมาตัดสินกันใน Take Over Stand and Deliver นะครับผมคู่เอกนะครับวันนี้ ชิงแชมป์ NXT Women Champion นะครับอิโอชิไลเจอกับราคิวกอสเลสราคิวกอสเลสสามารถเอาชนะไปได้และกลายเป็น NXT Women Champion คนใหม่ นะครับผมสรุปเหตุการณ์ในคืนนี้นะครับก็จะมีบอสซันรีดนะครับได้ชิงแชมป์ North America Champion จากจอห์นนี่กากาโนในวันพรุ่งนี้ MSK กลายเป็น NXT Tag Team Champion คู่ใหม่ นะครับผมสรุปแมตช์กันหน่อยฮะทุกคนคู่แรกนะครับพี่ดันกับคูชิดะพี่ดันสามารถเอาชนะไปได้นะครับคู่ที่2 Gauntlet Match นะครับบอสซันรีดเป็นผู้ชนะและกลายเป็นผู้ท้าชิงในคืนพรุ่งนี้ คู่ที่3โทมัสโซแชมบ้านะครับเจอกับวอลเตอร์เพื่อชิงแชมป์ UK Championship วอลเตอร์สามารถเอาชนะไปได้นะครับแล้วก็สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ คู่ที่ 4 หา NXT Tag Team Championship คู่ใหม่นะครับ MSK Legado del Fantasma Grizzled Young Veterans นะครับ MSK สามารถเอาชนะไปได้และกลายเป็น NXT Tag Team Champion คู่ใหม่ นะครับและคู่สุดท้ายครับ Io Shirai กับ Raquel Gonzalez เพื่อแชมป์ NXT Women Champion นะครับผม Raquel Gonzalez สามารถเอาชนะไปได้ แล้วก็กลายเป็นแชมป์คนใหม่นั่นเอง นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับอาจจะไม่มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายนักนะครับ เพราะว่าเป็นจุดบทสรุปของทุกๆคู่นะครับในอีเวนต์ของ NXT แล้วเราก็ยังเหลือนะครับ NXT Takeover Stand and Deliver เนี่ยในวันพรุ่งนี้อีก 1 วันนะครับ ซึ่งในการปล้ำเนี่ยก็จะมีประมาณ 5 แมตช์เหมือนกันนะครับ ผมก็มาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เนี่ยเรื่องราวต่างๆ จะเป็นอย่างไรนะครับ ทั้งอดัมโคกับไคโอไลลี่นะครับการชิงแชมป์ของฟินบาเลอร์แล้วก็ ไคเรนครอสนะครับผมลองมาดูกันนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ยังไงใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ยังไงขอขอบคุณมากเลย เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับ NXT Stand and Deliver คืนที่ 2 นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ